วิธีเอาตัวรอดเมื่อเจอสถานการณ์เสี่ยงถูกข่มขืน หรือพยายามข่มขืน ทำตามนี้ ตะโกนขอความช่วยเหลือ หรือพูดเสียงดังเพื่อให้คนรอบข้างรู้ พยายามหนี ถ้ามีโอกาส เช่น วิ่งไปในที่สว่าง หรือมีคน ต่อสู้กลับ ถ้ามั่นใจว่าปลอดภัย เช่น เตะ ต่อย ตีจุดอ่อน บริเวณตา จมูก คอ ขาหนีบ ใช้ของใกล้ตัวเป็นอาวุธ เช่น กระเป๋า กุญแจ หรือขวดน้ำ แจ้งตำรวจทันที และไปตรวจร่างกายเพื่อเก็บหลักฐาน ถ้าถูกกระทำ อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือ โทรแจ้ง หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือตำรวจทันที ขอความช่วยเหลือจากสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ กรมกิจการเด็กและเยาวชน หรือ หนึ่งหนึ่งสามสี่ มูลนิธิปวีนา
อย่าเพิ่งอาบน้ำหรือทำลายหลักฐาน
เข้ารับการตรวจร่างกาย และรับการดูแลทางจิตใจ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปลอดภัย อย่าให้ใครมาทำร้ายเราได้ง่ายๆ